สวัสดีครับ อยู่กับผมอาร์ตอีกแล้วนะ ก็วันนี้เอา trick เล็กๆ น้อยๆ ของ BYD Seal มาฝากเหมือนเดิมนะครับ ก็ด้วย 2-3 วันนี้ที่อยุธยาเนี่ยผมขับรถเนี่ย ตอนเช้าเนี่ยมันมีฝุ่น เยอะมากเลย เยอะจนเหมือนกับหมอกเลยนะครับ ก็อย่างเวลาขับรถไปตอนเช้าเนี่ยจะเห็นเลยแบบ โหยตกใจเลยอะอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็ เลยรู้สึกว่า เฮ้ยแค่ไฟท้ายเวลาเราเปิดปกติอย่างเดียวเนี่ยมันไม่พอแล้ว นะครับ ทีนี้พอมันไม่พอเนี่ยเราต้องทำไงล่ะ ก็จริงๆตัว BYD Seal เนี่ยเขามีไฟตัดหมอกหลังอยู่นะครับ หมายถึงว่า ไฟท้ายเราเนี่ยมันอาจจะสว่างไม่พอเนาะก็ ถ้าจะให้ปลอดภัยกับเรา <laughs> คนขับเนี่ยก็คือต้องเปิดไฟตัดหมอกหลังช่วยด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูวิธีเปิดไฟตัดหมอกหลังกันนะครับ วิธีเปิดไฟตัดหมอกหลังเนี่ยก็คือ ปรับคันไฟเนี่ยเป็นไฟสูงปกติเลยเนาะคือบิดสุดนะครับ แล้วก็มันจะมีหมุนรองเนี่ยมันจะหมุนได้ตอนที่หมุนอันนี้สุดนะครับ ก็คือ ตอนนี้มันอยู่คล้ายๆเป็นสี่เหลี่ยมโบโบหรือเลขศูนย์เนาะ บิดขึ้นมาทีนึงนะครับ บิดให้เป็นอย่างนี้ปึ๊บ ไฟตัดหมอกหลังตอนนี้จะติดแล้วนะ แล้วก็เวลาจะปิดเนี่ยก็คือทำอีกทีหนึ่งเหมือนเดิม ปึ๊บเห็นไหมครับตอนนี้ไฟตัดหมอกหลังก็จะปิด โอเคเมื่อกี้ผ่านไปแล้วนะครับกับวิธีเปิดไฟตัดหมอกหลังเนาะทีนี้ก็มีทริคเพิ่มเติมนะครับเกี่ยวกับตัวจอเรือนไมล์นะครับของตัว BYD Seal เนาะ อันดับแรกเนี่ยก็จะมี เหมือนกับตอนเนี้ยหน้าจอของผมเนี่ยถ้าเห็นจอเรือนไมล์เนี่ยมันจะเป็นแบบนี้ เพื่อนๆบางทีขับแล้วจะเห็นจอเรือนไมล์อีกแบบนึง รวมถึง เรียกว่าอะไรนะ ฟังก์ชันอื่นๆบนเรือนไมล์ด้วยอะไรเงี้ยอาจจะเห็นจากบางคนเวลาเขาถ่ายวิดีโอมาหรืออะไรมาว่าเอ้ยมันปรับยังไงมันทำอะไรยังไงนะครับเดี๋ยวผมขอขยับกล้องนิดนึงนะให้ดูก่อน ปุ่มที่เราใช้คือปุ่มนี้นะครับ ปุ่มนี้นะ ปุ่มเหนือโหมดนะครับปุ่มเหนือโหมดนะไม่ใช่ปุ่มโหมดนะครับปุ่มนี้นะ เป็นปุ่มคำสั่ง shortcut นะครับ โอเคเดี๋ยวมาลองใช้ดูนะครับมันทำอะไรได้บ้างเนาะเผื่อเพื่อนๆยังไม่รู้นะครับเข้าไปอันแรก แล้วก็พอเข้าไปปุ๊บมันจะขยับซ้ายขวาได้แล้วก็ขึ้นลงได้นะครับ แต่ปกติผมเชื่อว่าเพื่อนๆเนี่ยที่ใช้เนี่ยอย่างผมใช้ได้รถมาวันแรกเนี่ย ผมกดปุ่มเนี้ยผมก็เลือกแค่ขึ้นกับลงก่อนนะครับ อันเนี้ยตรง อันแรกสุดหรือ default มันเนี่ยมันจะอยู่ที่พลังงานไฟฟ้าว่า อย่างเช่นคุณขับรถไปเนี่ย50 กิโลเมตรล่าสุดใช้พลังงานเฉลี่ยเท่าไหร่ ขับรถไป 100 กิโลเมตรล่าสุดใช้พลังงานเฉลี่ยเท่าไหร่นะครับ แล้วก็อันนี้สำคัญหน่อยก็คือเป็นเรื่องของลมยาง อย่างเช่น จะบอกว่าไงดี อย่างเช่นวันแรกที่ผมได้รถมาเนี่ย ลมยางจะอยู่ประมาณอ้าวหายไปแล้ว ถ้าเราไม่กดแป๊บนึงมันจะหายนะครับ อย่างเช่น ลมยางเนี่ยควรจะอยู่ไม่เกิน 44 เนาะ แล้วก็วันแรกๆได้มาเนี่ยมันประมาณ 41 42 แล้วใช้ใช้ไปเนี่ยมันอาจจะมีตกลงบ้างนะครับ แล้วก็อาจจะมีช่วงร้อนๆมันก็จะมีเพิ่มขึ้นบ้างเนาะ แต่ว่าอย่างไรก็ดีสำหรับ ค่าสูงสุดเนี่ยต้องไม่เกิน 44 เนาะ อันนี้เป็นมาตรฐานของยางติดรถที่เขาให้มานะครับ ส่วนถามว่าไม่ควรน้อยกว่าเท่าไหร่ อันนี้ผมอาจจะตอบไม่ได้ แต่ว่าที่เห็นเพื่อนๆขับกันเนี่ยก็คือ ไม่ควรน้อยกว่า 36 อันนี้ที่ผมเห็นคนอื่นขับนะ โดยส่วนตัวแล้วเนี่ยผมคิดว่าก็คือ ถ้าเป็นตัวผมเองอ่ะผมจะไม่ให้มันน้อยกว่า 38 แล้วก็สูงสุดไม่เกิน 44 นะครับ แต่ว่าถ้าใครชอบแบบมากน้อยอะไรกว่านี้ก็แล้วแต่เดี๋ยวไปดูต่อมีอะไร แล้วก็จะมีเวลาขับรวมเนาะ 9.4 ชั่วโมง ความเร็วเฉลี่ยอยู่ที่ 27 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ อันนี้เราแค่เลือกขึ้นลงนะ แต่ว่ามันหายไวจังเลย แล้วก็มีอีกหน้าหนึ่งเป็นพลังงานแบตเตอรี่เนาะ ก็ตอนนี้มี 57 จริงๆ มัน 57% ดูได้เลยนะครับ ผมขยับขึ้นลงนิดนึงนะ ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะหายนะครับ จากนั้นเนี่ยเรา จากลูกกลิ้งนะครับ ขึ้นลงเนี่ยเราขยับซ้ายขวาได้ด้วย นี้คำสั่งที่2เนาะ ก็จะเป็นเรื่อง speed เรียกว่าอะไรนะ alarm speed ต้องบอกแบบนี้ เราสามารถเซตได้ว่าปิดนะครับ หรือตั้งได้ว่าที่ความเร็วเท่านี้ปุ๊บให้มี alarm ดัง อย่างเช่นผมตั้งไว้ 120 เลือกขึ้นลงเสร็จแล้วก็กดเหมือนกด ตรงกลางอะนะครับ มันจะเป็นคล้ายๆตกลงของตัวลูกกลิ้งอะเนาะ พอกดไปเนี่ยมันจะหมายความว่าถ้า speed ถึง 120 ปุ๊บมันจะเตือนแล้ว นะครับ แต่ผมยังไม่เคยเตือนนะ ก็เลยไม่รู้ว่า มันจะเป็นเสียงยังไง นะครับแต่เดี๋ยวปิดไว้ก่อนปกติไม่ค่อยได้ใช้หรอก นะครับ กดให้เพื่อนๆดู ปิดไปแล้วเนาะ มาดูคำสั่งที่3อันนี้ที่เมื่อกี้พูดไปก็คือจอเรือนไมล์เพื่อนๆ อันนี้เป็นแบบคลาสสิกเนาะ มันจะมีแบบ simple อีกอันหนึ่งผมลองเปลี่ยนเลยนะ เหมือนกันนะครับ กดตรงลูกกลิ้งนะ กดลงไปเหมือนตกลงแบบเหมือนเราเลื่อนขึ้นเลื่อนลง มันจะกดแบบกดย้ำเข้าไปเหมือนกดลึกเข้าไปในพวงมาลัยนะครับ กดเหมือนกดย้ำลงไปนะตรงลูกกลิ้งนะเนี่ยเห็นไหมจอเรือนไมล์ผมเปลี่ยนแล้ว ก็จะเปลี่ยนเป็นอีกแบบหนึ่ง นะครับ ถ้าใครชอบแบบนี้หรือใครชอบเป็นแบบเรือนไมล์แบบเมื่อกี้นะครับ ตอนนี้มันมีให้เลือก2แบบนะครับ อันนี้ของตัว BYD Seal Premium นะ ผมไม่แน่ใจว่าอนาคตมันจะมีแบบฟอนต์ให้โหลดเพิ่มหรือเปล่านะครับ มาดูคำสั่งที่ 4 อันนี้คำสั่งสำคัญถ้าเพื่อนๆแบบว่า คิดว่าเฮ้ยฉันเลื่อนปรับแอร์มือซ้ายเนี่ยบางทีมันไม่สะดวกเนี่ยอาจจะตั้งเซตตรงนี้ไว้ให้เป็นอยู่หน้านี้ หมายความว่าพอเพื่อนๆกดปุ่มคำสั่งบนพวงมาลัยปุ๊บมันก็เข้ามาหน้าอุณหภูมิได้เลยเพื่อนๆก็เลื่อนได้เลยว่า23หนาวไปฉันเอา25ฉันเอา26นะครับ แล้วก็ตรงนี้เช่นกันอาจจะสะดวกกว่าในสำหรับบางคนที่ถนัดบนพวงมาลัยเนาะแล้วก็เลือกคำสั่งถัดไปได้เลยก็คือเป็นคำสั่งพัดลม ฉันหนาวและฉันเอาแค่2พอฉันร้อนฉันเอา3 4พัดลมปรับตรงนี้ได้เลยนะครับ โอเค เวลาปรับก็ใช้ ลูกกลิ้งขึ้นลงเนาะลูกกลิ้งทางด้านขวาของพวงมาลัยนะครับ ถัดมาอันนี้จะบอกว่ารถมีปัญหาหรือเปล่านะครับอันนี้ก็รถมีสภาพดีก็ไม่มีอะไร นะครับโอเคถัดมานะครับโหมดจับเวลาเร่งความเร็วโหมดนี้จะต้องปรับ ให้เป็นโหมดสปอร์ตก่อนนะครับถึงจะเลือกได้เดี๋ยวผมลองกดเลือกให้ดูนะ เนี่ยมันจะขึ้นว่าในโหมดสปอร์ตเปิดใช้งานตัวจับเวลาการเร่งความเร็ว น่าจะหมายถึงแบบ0 ถึง 100กี่วินาทีอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แต่ว่าอันนี้ผมคงไม่ลองนะผมไม่ได้แบบ ต้อง test รถขนาดนั้นแต่บอกแค่ว่ามันมีโหมดนี้นะครับ อันนี้หมดแล้วนะครับกลับมาคำสั่งแรกก็เป็นคำสั่งคร่าวๆเนาะที่เราสามารถกดได้จากพวงมาลัยเลยถ้าใครแบบว่าไม่สะดวกไปจับ จอด้านตรงด้านซ้ายกลางตัวรถนะครับก็สามารถปรับคำสั่งต่างๆอย่างเช่นความแรงพัดลมแอร์หรือว่าอุณหภูมิของแอร์เนี่ยสามารถปรับได้จากพวงมาลัยเลยนะครับ สำหรับใครที่จะซื้อเบาะรองหลังตรงนี้เนาะบางคนอาจจะบอกว่ามันบุ๋มไปหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับจริงๆมันมีอีกปุ่มหนึ่งให้สามารถปรับได้นะคือปุ่มนี้ มีทั้งฝั่งคนขับนะครับแล้วก็ฝั่งคนนั่งข้างเลยเนาะเป็นปุ่ม ไม่แน่ใจเห็นหรือเปล่า นะครับเป็นปุ่มอย่างเงี้ยเป็นปุ่มทรงกลมเนาะกดได้4ทิศทางเลยนะครับเดี๋ยวลองดูตรงนี้กัน ไม่รู้เห็นหรือเปล่ามันจะนูนขึ้นมานิดนึงเห็นไหม เห็นไหมมันจะขึ้นมานิดนึงนะครับถ้าดูดีๆนะอันนี้ผมพยายามตั้งกล้องนิ่งๆนะครับ เห็นไหมมันจะนูนขึ้นมานิดนึงไม่เยอะหรอกเนี่ยเห็นนะ เนี่ยมันสามารถปรับรองหลังได้เลยนะเพื่อนๆยังไม่ต้องไปซื้อแบบว่าอะไรมาลองหลังนะลองใช้ก่อนซึ่งตอนนี้ผมใช้แล้วผมโอเคผมก็เลยไม่ได้ซื้ออะไรมาลองหลังเพิ่มนะครับ โอเคอันนี้ก็รวมเป็นทริคเล็กๆน้อยๆเนาะที่เพื่อนๆเนี่ยอาจจะรู้อยู่แล้วหรืออาจจะยังไม่รู้เนาะแต่ยังไงก็ตามแต่ทริคพวกนี้มันช่วยให้เพื่อนๆขับขี่ได้สะดวกสบายขึ้นนะครับผมก็เลยเอามาแชร์ให้สำหรับคนที่อาจจะยังไม่รู้เนาะ หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับเพื่อนๆเนาะเดี๋ยวยังไงไปก่อนแล้วบ๊ายบายครับสวัสดีครับ